เดียวเอามา น่าจะคุ้นได้แล้วนะทางโรงเรียนเพราะว่าต้องลง
ครับเหรอเห็นมาแป๊บๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่ช่วงเก่งมากเลยคนเดียวเลยดีขึ้นไหมดีขึ้นนะหายใจหายใจแรง
อันนี้พี่โป๊ปเข้าครัวครั้งแรกเลยไหมตั้งแต่ถ่ายมา
ใครก็ทำเป็น
แต่แต่มีผิดนะ
ถามอะไรตอนนี้
ทำไมอ่ะ นี่ไงพระอาทิตย์ยังมีอยู่เลยพระอาทิตย์
เกือบสับนิ้วตัวเองแล้วเนี่ย ถามตอนกำลังแสดง
เนี่ยกำลังแสดง
ดูนี่บ่อยนะพี่เนี่ย
โฆษณาลง
ต้องไปพันนกจะเล่นของมีคมแม่บอกไว้
โปรดทราบมีคมมากโปรดทราบ
ทราบมีคมมาก
ไม่รู้
ก่อนนี่โยนปุ๊บแล้วก็
เอ๊ะ
บอกเลยไม่อยากพูด
ไม่ต้องพูดไม่ได้กินแล้ว
โยนอย่างเงี้ยเลย
บางครั้งก็สงสารเนี่ย
มีบทพูดไหม
ตาล
ไม่มี
เราจะทำอาหารตอนกี่โมง
ไม่มีเนาะ
ทำไม
มีบอกว่า
ใครไม่มี
โป๊มีบทหรือเปล่า
มี
มีสามหน้านะ
มีบทแม่พุตาลอ๋อเจ้าจะทำอาหารค่ำลือ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
อาหาร
เรียนเลยไหม
แม่พุตาล
เอาไม้ออกจากพี่โป๊ปเลยค่ะจะได้ไม่ต้อง
แม่พุตาลกินดึกมันไม่ดีนะอ๋อเจ้าให้ทำตอนนี้ลือนี่จะทุ่มหนึ่งอยู่แล้ว
งั้นยกยอ
ว้าย
ระหว่างกินดึกกับกินเด็กกินอันไหน
กินเด็ก
เอ้ย